สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานแบบ ด่วนๆครับ ด่วนๆอีกวันเรียบร้อยแล้วครับ สนามบินเก่าเครือสหพัฒน์ครับแรงนี่ครับ กระเทประดับเพิ่นก็เห็นงานเพิ่นประมาณชั่วโมงกว่าครับ แอล อี ดี ก็เข้าต่อแล้วก็ ที่เป็นเฮาไปลงไฟ ขณะที่พูดแล้วครับ สี่โมงแลง แต่เมื่อวานนะเมื่อวานก็ ทุกระบบส่งงานอยู่ที่ห้าโมงสี่สิบนาทีหกโมงก็เล่นแล้วไหมครับหกโมงน้อยๆเมื่อวาน วันนี้เขามาซ่ารอเพิ่นเก็บเก็บเวทีโดมครับอยู่ อยู่เมืองเนี่ย ว่าถ้าบ่ซั่นแล้วแต่เว้นแล้วครับ มาฮอดนี่ตั้งแต่ สองโมง นั่งถ่าเพิ่นว่าเพิ่นที่เก็บแล้ว สามโมงกว่า สี่โมงเขาก็ ลงงาน ตั้งแป๊บเดียว นี่ก็ที่รอ เอฟ ซี เพิ่นมาหาไปว่านป่าครับ
เลยห่าง ห่างไกลแล้วเลยที่ต้องไป
อ่าอ่าอันนี้ได้ขายออกไหมได้นี่
ดิ
นั่นน่ะ
บ่ทันได้ลง
นั่นน่ะแล้ว
แม่นมันอันนี้มันสว่านบ่ดีสว่านบ่มีแห้งนี่
แมน
สว่านบ่แห้งแล้ว
แบตเบิดคือคนล่ะ มันดับต่อแบตเบิด สั่งแค่ตัวเนี่ย เอาหัวต้นขึ้นหัวนี่เข้า หัวคุณภาพ
ยังไม่อัดลิ้นแล้ว
หัวยังไหนแตกมันนะ
เห็นรถสีดำแล้วเลี้ยวเบิ่งน้ำรถนึกว่ามัน เอฟ ซี แล้วมาครับ
นี่น่ะประมาณน่ะ
บ้าที่รถเรามีซูด้วย
เวลาเราจอดอยู่
บ่รถเรามีซูด้วยอันนี้อีซูด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหลายคันดิ สีนี่แล้วลูก
เออแต่สีนี่ละ แต่ว่ารถเราสีดำเด้คุม
เอามาตอนแรกก็เป็นสีนี่ ไปเลี้ยวเข้าไปแล้ว
พูดดิพูดดิพูดดิไม่หรอวะ โอ้แม่นเราโบกมือเอิ้นหมู่เรา
เนี่ยเด็ดน่ะ
แม่นบ่เราไอ้ไอ้ละ
นั่นน่ะ
ขนาดกับมิตซูแม่นไอ้ซีไอ้บอกรถมิตซูป้าป้าป้า ไอ้คุมไปเปิดเอาแฮะ เร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เร็ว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  เอาแฮะเอาแฮะก็เร็วเร็วเร็ว เปิดปีกเปิดปีก ข้ามไปเราไปอยู่ฟังพุ่นอ่ะ แต่ไอ้หมักลี่นอนก่อน เข้าไป นั่นน่ะไอ้หมักหนนั่นน่ะ ไหวไหมโอ้ยิ้มหวานเลย ไปไปไปขึ้น ไปมักเพิ่นมาครับแล้ว ถอยถอยรถแอบไปเพื่อนกันอย่างวะไปถอยรถห้ารถสูงเพื่อนมา ถอยรถถอยรถห้ารถสูงเพื่อนมาเพื่อนที่ได้ตั้งรถถอยมาไปเพีย เนี่ยไปเนี่ย
ก็ให้ผมไปจอดรถตรงนั้น
ไปยัง
โดนเลย
โดนแล้ว
เขาอะ
เอาเพิ่นนะบอก
เขาโทรศัพท์ ก็ลูกก็ ให้ผมว่า ผมบอกว่า แม่เดี๋ยวเหนียวโทรศัพท์นี้มันเรา ผมเลยบอกครับว่าไงครับ อ๋อพอดีผมถามทางเอออาสาแล้วเขาบอกจอดได้ครับคุณจะมาจอดได้ไงล่ะผมไม่ให้จอดนะ นู่นไปจอดสุดทางหนึ่งมันไม่ไปจอดใต้เต็นท์ไม่จอดใต้เต็นท์มันจอดไม่ได้ครับเต็นท์หกล้อ ผมเลยบอกงั้นไปจอดข้างในเลยข้างในสุดทางหน่อยโทรศัพท์ผม ผมก็เลยว่า ผมเลยบอกถ้าไปจอดข้างในมันมันไม่มีไฟใช้ครับก็เปิด เราจะนอนรถ อันนั้นมันเรื่องของคุณเกี่ยวอะไรผมโอ้ชิบหายแล้ว เกี่ยวอะไรผมเนี่ย มันเรื่องของคุณอยู่มันว่า แล้วคุณจะไปต่อไฟไหน ไฟตรงนั้นก็ไฟผมนะมันว่า แม่ จะให้ผมไปอะไรเนี่ย ว่าเอาอย่างไปเลยครับครับครับนั้นไม่เป็นไรครับผมออกให้ครับ แค่นั้นแหละ
เจ้าบอก
ไปแล้วมาแนวเรียบร้อยซะด้วยนะกูปกติไม่เคยเรียบร้อยอ่ะ
เจ้าบอกผ่านกล้อง ที่ที่หลังก็พูดดีๆนะครับผมกลัว
เนี่ย
ตัวมันเต้าเด้ที่นี่น้ำหนักเจ้าเด้ ที่บอก
อันนี้ผู้ใดเอามาใส่นี่
ไอ้
เนี่ย
น้องตัวต้น
น้องใส่เด้อ
แค่น้ำแค่น้ำหนักมันเศร้าเด้อ
เอ้าผมว่ามันเจ้าสร้างมาใส่ไว้แม่นติบ่ะ
บอกนี่แหละมันเอานี่
<laughs>
อัน เจ้ามันเก้าแปดสิบขึ้นนี่ผมนี่แปดสิบลงเนี่ย
ที่จริงต้องคนละครึ่งเนี่ย <laughs> เออเหลี่ยมนี่ต้องคนละครึ่ง อ่าเร็วๆ ของไอ้ดังเลยวะ อันสีอย่างวะสีชมพูเตี่ย
เฮียขาดที่เราไปวัน
ไปหาบ้านปลากับ เอฟ ซี คนครับ
เอาเอา
สถานการณ์ที่เป็นยังไง
น้ำไปน้ำไป
จบไปบ่เนี่ย
ไปแล้ว
เอามีดไปป้อมบ่ ครัวเกตอ่ะ
โอ้ย แล้วก็เปล่าไปเลย
กระชังอยู่กับอาจารย์นพภูมินะ
ได้ร้อยแล้วมาหาตัว
โอ้บอกให้มันถอยมันถอยมาทำนี่นะ เพื่อที่เอารถเข้าไปจอดเนี่ยบักเตเต้เอ้ย สุดจริงๆเลยมัน ของผัก ของเด็กน้อยแดนเซอร์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับพาไปบ้านป่ากันมาเนี่ยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ